เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าเราควรดื่มน้ำก่อนและหลังออกกำลังกายปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอไปดูกันครับ ปกติแล้วคนเราจะมีการสูญเสียน้ำวันละประมาณ 2 ถึง 2.5 ลิตร แต่ในกรณีที่เราออกกำลังกายร่างกายของเราจะมีการสูญเสียน้ำที่มากกว่านั้นครับ ดังนั้นเราจึงควรดื่มน้ำตั้งแต่ก่อน ระหว่าง และหลังออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายไม่ขาดน้ำทำให้เซลล์กล้ามเนื้อสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ครับ ช่วงก่อนออกกำลังกายประมาณ 2 ชั่วโมง เราควรจิบน้ำประมาณ 500 มิลลิลิตร และก่อนออกกำลังกาย 10 นาที เราควรจิบน้ำประมาณ 200 มิลลิลิตร ระหว่างออกกำลังกายทุกๆ 20 นาที เราควรจิบน้ำประมาณ 200 มิลลิลิตร และหลังออกกำลังกาย เราควรดื่มน้ำให้ได้ 1.2 ถึง 1.4 ลิตร แต่หากใครที่ออกกำลังกายหนักสูญเสียเหงื่อจำนวนมาก แนะนำให้ดื่มน้ำเกลือแร่
ถ้าหากท่านชอบคลิป ท่านกดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยครับ